สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมคลังเก็บตัวรถยกของ Linde Thailand นะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมเลยครับ เรามาเริ่มต้นจาก รถยกสูงก่อนเนาะก็คือรถประเภทรถ Reach Truck ซึ่งจะเป็นรถที่ใช้ใน Warehouse หรืออีกอย่างเขาเรียกว่า Warehouse Truck เนาะตัวรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถยกสูงลักษณะก็คือเป็นยืนขับ ส่วนใหญ่แล้วครับจะยกได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับตัวนี้จะเป็นเสา 2 ท่อนนะครับ มี ในส่วนของ option อื่นก็จะเป็นลักษณะก็คือยืดหดได้สำหรับตัวรถ Reach Truck แล้วก็จะมี option ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ roller แบตเตอรี่ roller ตัวนี้ครับก็จะสามารถ เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ เมื่อแบตเตอรี่ลูกนี้หมดก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ได้ ส่วนใหญ่จะใช้กับรถที่ ใช้งานมากกว่า 1 กะขึ้นไป หรือมากกว่า 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถัดมาจะเป็นรถยก Reach Truck ซีรีส์ใหญ่ขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะนั่งขับ ก็ body ก็จะสังเกตเนาะจะใหญ่กว่ารถยก 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น R20 นะครับรถ Reach Truck ครับ ตัวนี้ก็จะมี option ในเรื่องของตัวเซนเซอร์ High Selector หรือในส่วนของตัว Camera อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีตัว หน้าจอรวมถึงตัวมอนิเตอร์ด้านบนนะครับ การใช้งานฟังก์ชันก็จะเป็น ปุ่ม Spool Valve Control Valve ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดันขึ้นดันลงอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวพวงมาลัยในการหมุนนะครับ แล้วก็จะมีคันเร่ง มีเบรก แล้วก็จะมี parking brake นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ option ก็คือ ไฟ สำหรับถอยหลังแล้วก็ตัว blue light นะครับ แล้วก็จะมีไฟไซเรนนะครับสำหรับคันนี้ ถัดมาก็จะเป็นรถยกสูงเหมือนกัน ลักษณะคือเป็นนั่งขับ อันนี้จะเป็นตัวซีรีส์ R20S นะครับผม ตัวนี้จะยกเสาได้สูงน้อยกว่าด้านนี้เนาะ ตัวนี้จะไม่ได้มีในส่วนของตัวคาเมรา แต่ด้านนี้คือเรายังไม่ได้ใส่แผงงานเนาะ แต่คือจะมีลักษณะคือ option ที่เป็นตัว side shift อยู่ครับผม ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นคันตัวซีรีส์เหมือนตัวแรกครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์ R14S นะครับผม จะเป็นรถนั่งขับ นะครับ ลักษณะตัว คันโยก ตัว S กับตัวธรรมดาที่ไม่มี S ก็ spool valve ก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ ตัว control ก็จะต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของมอนิเตอร์แล้วก็หน้าจอ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรถ counterbalance จะเป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลนะครับ ตัวนี้จะมี option เสริมขึ้นมาก็คือจะมี side shift ด้วย ก็จะมีทั้งหมด 3 ฟังก์ชันในการใช้งานก็คือยกขึ้นยกลงนะครับทิ้วงาคว่ำหงาย แล้วก็มีตัว side shift เลื่อนซ้ายขวา ครับผมตัว body ตัวนี้ก็คือจะเป็นรถขนาด 2.5 ตันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรถ ซีรีส์ HT25 ปี 2022 ตัวนี้จะเป็น option ก็คือเป็นเสา 3 ท่อน นะครับ ยกสูง 4 เมตร แล้วก็มี full free lift นะครับ แล้วก็รวมถึงตัว option อื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสภาพห้องเครื่องนะ ตัวเครื่องยนต์นะครับผม ก็จะเห็นการปุผนังกันความร้อนเป็นถึงคนขับนะครับ แล้วก็ตัว แบตเตอรี่เครื่องยนต์ spool valve นะครับ รวมถึงหม้อน้ำที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือจะเป็นรถ ประเภทรถยกสูงเนาะ จะเป็นลักษณะก็คือเป็นรถกึ่งๆตัว stacker นะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะอาจจะมองเหมือนเป็น power pallet เพราะว่าลักษณะคือพอยกเสร็จ ก็จะมีการขับเดินหน้าไปอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งจะลักษณะเหมือนพวก เหมือนรถไฟหรือ tow truck อะไรอย่างนี้ครับ ก็คืออันนี้เราจะขึ้นมาด้านบนเนาะ ยกเสร็จแล้วก็จะเดินหน้าถอยหลังไปทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจุดสังเกตครับระหว่างตัว power pallet กับตัว stacker power pallet จะไม่มีชุดเสาตัวนี้ แต่สำหรับตัว stacker จะมีชุดแผงเสาแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว stacker นะครับของตัว stacker Linde ก็จะมีแบบทั้งสองแบบทั้งซ้ายและขวาเนาะ ทั้งสองตัวนี้จะเป็นแบบ เป็นรุ่น L16 กับ L12 ก็คือ L16 เนี่ยก็คือจะcapacity ในการยกก็คือไม่เกินตัน 6 หรือ 1,600 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ ลักษณะเป็นลักษณะเดินตามไม่มีแพลตฟอร์มนะครับผมให้สำหรับเราขึ้นไปยืน นะครับ L16 ตัวนี้จะมีช่องที่เป็นลักษณะคือแบตเตอรี่ roller ก็คือสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับโดยการดึงออกมาเปลี่ยน ตัวนี้เป็นรุ่น L12 ก็คือ capacity ยกน้ำหนักที่ไม่เกิน 1,200 กิโลกรัมหรือ 1.2 ตันนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีแพลตฟอร์ม ก็จะเป็นลักษณะเดินตามครับผม ถัดมาทีนี้จะอยู่ในโซนที่เป็นพวกประเภทของตัว power pallet นะครับ ก็จะมี หลายรูปแบบที่ให้ดูนะตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น power pallet ที่มีแพลตฟอร์ม ก็คือขึ้นไปยืน แล้วก็มีคันโยกตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกนะครับ ลักษณะการใช้งานอาจจะบางคนอาจจะพิงอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใช้งานในการยกขึ้นยกลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นการเดินหน้า ไปทางด้านนี้ เราก็จะยืนลักษณะแบบนี้เพื่อให้มองเห็นทางด้านนี้ หรือถ้าคนถนัดอีกด้านหนึ่ง ก็จะลักษณะยืนประมาณอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถพับเก็บ ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราไม่ใช้ก็ได้ ใช้เป็นแบบเดินตามแบบนี้ก็ได้ เดินแบบนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นลักษณะตัว power pallet เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะคือมีแพลตฟอร์ม นะครับขึ้นไปยืน แต่ตัวนี้กรอบแทนที่เขาจะมีคันโยกกรอบขึ้น เขาจะเป็นตัวบล็อกสำหรับ safety หรือ protect สำหรับคนทำงานโดยเฉพาะเลย ขึ้นมาและใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็ตัวนี้ฟังก์ชันจะคล้ายๆ อีกตัวหนึ่งก็คือมีตัวการ์ดนะครับ ป้องกัน นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มสำหรับในการยืนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว power pallet เหมือนกันนะครับผม การเข้าใช้งานตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นเนาะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคือ keypad เข้าโดยรหัสนะครับ เข้าโดยรหัส ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นลักษณะการใช้ key หรือว่ากุญแจนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเองครับจะไม่มีแพลตฟอร์ม ไม่มีการ์ดด้านข้าง นะครับ ก็คือเป็นลักษณะเดินตามเท่านั้นนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็เป็นสินค้าค่อนข้างขายดีครับ ก็คือเป็นตัว power pallet อันนี้คือจะแบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมนะครับ เป็นแบบเดินตามใช้งานง่ายๆ ราคาหลักหมื่นครับผมทั้ง 2 ตัว นะครับ ตัวนี้ที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นpower pallet ที่เป็นเดินตาม 1.6 ตัน หรือ 1,600 กิโลกรัม ตัวนี้จะเป็น power pallet เดินตามขนาด 2 ตัน หรือ 2,000 กิโลกรัมครับผม รถ power pallet เนี่ยของเราเองก็จะมีหลายรูปแบบหลายฟังก์ชันที่สามารถเลือก เพื่อ ใช้งานได้ตรงกับงานของทางลูกค้าอีกทีเนาะ อันนี้เราจะพามาดูรถ Electric Counter Balance หรือเป็นรถ Counter Balance ที่เป็นใช้ระบบไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ รุ่น Linde E25 หรือเป็นรถไฟฟ้า ขนาด ยกไม่เกิน 2 ตัน 5 หรือ 2,500 กิโลกรัมนะครับ ตัวสเปคตัวเสาก็จะเป็นเสา 3 ท่อนนะครับ มี full free lift มี side shift นะครับ ยกสูงอยู่ที่ 4 เมตรสำหรับคันนี้นะครับ ถัดมาเราจะพามาดูในส่วนของตัวการสต็อกตัวแบตเตอรี่ เรามีรถไฟฟ้าแล้ว เราก็ต้องมีแบตเตอรี่ในการใช้งานของตัวรถไฟฟ้าด้วย แต่ละลูกก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสเปคของตัวรถ ว่าจะเป็นรถ counterbalance หรือว่าจะเป็นรถ reach truck นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแรงดันอาจจะเป็น 48 โวลต์หรือมากกว่า แล้วก็ขนาดแอมป์ที่ตรงกับสเปคในการที่เราเลือกหรือว่าออกแบบไว้ตั้งแต่แรก เพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานของตัวรถยกนะครับที่เราเลือก แล้วก็ด้านนี้จะเป็นการ เป็นตัวเสาที่เราเตรียม สำหรับในการติดตั้งเข้ากับตัวรถ เพราะรถส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาครับจะถูกแยกตัวเสากับตัว body รถ แล้วก็จะมาประกอบที่โกดังหรือที่คลังนะครับ อันนี้คือ accessory เพิ่มเติมสำหรับรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นตัว วางแบตเตอรี่หรือ spare แบต อันนี้เป็นแบบ 2 ช่องทาง คือเมื่อเราใช้รถยกไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ counterbalance หรือรถ reach truck นะครับ หรือประเภทอื่น เมื่อใช้งานมากกว่า 1 กะ นะครับ เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีตัว spare แบตเตอรี่หรือแบตเตอรี่สำรองนะครับ เมื่อมีแบตเตอรี่สำรองแล้วในการเปลี่ยนหรือว่าในการสลับแบตเตอรี่เนี่ยเพื่อให้ง่ายขึ้น ตัวนี้จะนิยมใช้ก็คือใช้กับรถประเภทรถ reach truck ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ด้านหลังนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการสต็อกตัวรถยก ของทาง Linde Thailand ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถยก reach truck Electric Counterbalance หรือจะเป็น Counterbalance เครื่องยนต์ หรือจะเป็นตัว Power Pallet รวมถึงตัว Stacker ด้วย ทาง Linde Thailand ก็มีสินค้าตัวรถยกทุกรุ่นทุกขนาด เพื่อให้support กับความต้องการในการเลือกซื้อหรือในการเลือกเช่ากับทางลูกค้าได้เพียงพอ อันนี้เราพามาเยี่ยมชมในส่วนของคลังที่บางพลีนะครับ สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ทาง Linde เองก็มีแผนที่จะขยายในเรื่องของคลัง จัดเก็บตัวรถยก เยอะขึ้น ให้ทั่วถึงทั้งประเทศไทยครับผม งั้นสำหรับวันนี้ที่เราพามาเยี่ยมชมที่คลัง สินค้าสต็อกของทาง Linde Thailand หากมีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถถามมาทางเรา ไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลต่างๆ หรือช่องทาง YouTube นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้โดยตรงสำหรับคำถามหรือความรู้หรือว่าสเปคที่ต้องการนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำไม่ซื้อไม่ว่ากัน เราเน้นในเรื่องของการที่เราได้พูดคุยกันให้มากที่สุดครับผม